ขอบใจมากเลยนะจ๊ะคุณลุง คุณลุงเก่งมากเลยอะไม่น่าเชื่อเลยว่า
บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้า จะเสียใจ
ลมเย็นบ้านเราดีกว่าห้องนี้มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย ขอบใจมากเลยนะจ๊ะคุณลุง คุณลุงเก่งมากเลยอะไม่น่าเชื่อเลยว่า ยังสู้ไหว
เฮ้ยเร็ว เอาเฮ้ย ตัวมัน
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเจอตัวแล้วไปเลยลูกไปเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยจับเลยจับเลยจับเลย
อย่า
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามา
เดี๋ยวก่อน
นี่ จับตัวมันเลย
เฮ้ย
ไอ้คนร้าย
ถ้าเข้ามานะผมแทงจริงๆนะเว้ย
เฮ้ย ตา ปล่อยหลานเถอะ
อะ
เชื่อผมปล่อยหลานเถอะ แกแก่แล้วแกจะไปโอ้โหเอาผู้หญิงอยู่แกนี่เร็วปล่อยหลานเลย
มันว่าใครวะ ผมแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มึง
ครับ
เรียกใครลูกไอ้หนู
นี่ไงตาเนี่ย
ตาที่ไหนเล่าอันนี้เขาเป็น วัยรุ่นมาช่วยลูกสาวข้าไว้ใช่ไหมโอ้โห
เออ เออ
อุ้ย
เออ
นัดกันมา
เฮ้ย
คุณ
มึงเป็นใครกันวะ
ผมเป็นคนดีนะ
เป็นคนดีได้ยังไงกัน
ผมเป็นคนดีผมช่วยไว้
มึงไม่ได้ขโมยพระป่าไปใช่ไหมของกลางอยู่นี่เนี่ย
เออไม่ไม่เคยขโมยใครเลย
อ้าวแล้วเอ็งไม่ได้เป็นคนที่ฉุดลูกสาวข้ามาใช่ไหม
เป็นคนช่วยจ้ะแต่ว่าที่ที่ทำแบบนี้เพราะว่ากลัวเนี่ยก็มาล้อมขนาดเนี้ย
ใจเย็นก่อนค่ะคุณพ่อให้วางมีดวางไม้ลงก่อนนะคะ
เอาวางมีดก่อนวางมีดก่อนวางมีดก่อนพวกเรา
ใจเย็นนะ
อ่า
เอ้ยไม่
คุณพ่อคะคือว่า
สรุปแล้วคือเป็นไงลูก
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนมาช่วยเจ้าขาเอาไว้จากพวกโจรพวกนั้นนะคะเขาเป็นคนดีนะคะ
อ๋อ เขาเป็นคนดี
ใช่ค่ะ
เอาถ้าอย่างนั้นไอ้หนุ่มมานี่นั่งคุยกันก่อนมาเร็ว
อ่าอ่า
เออมามามาพวกเรานั่งก่อน
อ่า
ไอ้หนู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออไหว้พระจะว่าแต่เองเนี่ยเป็นใครกัน
ผมชื่อว่าคงคาครับผมเนี่ย ถูกพี่ไล่ออกจากบ้านแล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัยเลยพอดีมาก็มาเจอคุณหนูแล้วก็เจอไอ้วัยรุ่นกลุ่มนึงนะมันกำลังฉุดตัวไปผมก็เลยช่วยเอาไว้อะครับ
อืม เออพอดีว่าข้าเนี่ยกำลังจะเอาเงินไปทำบุญที่วัดแต่ว่ามีโจรมาดักปล้นเอาพระป่าไปแล้วก็มาฉุดตัวลูกสาวข้าไว้ด้วยต้องขอขอบใจมากที่เองเนี่ยมาช่วยเหลือเอาไว้นะ
ครับ
เออแต่ว่าท่าทางของเองเนี่ยมันไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้เองมาจากไหนกันฮะ
ผมมาจากบ้านทุ่งมะขามหย่องครับ
อ๋อแล้วดูท่าทางแล้ว ดูแล้วเองเนี่ยเหมือนคนตกงานหน้าตาไม่มีราศีใช่ไหม
โอ้โห งานการไม่มีทำเลยครับ
เออพอดีเลย หนูเอ้ย
ค่ะ
เจอคนดีๆแบบนี้ก็ดีแล้วบ้านเราเนี่ยคนขับรถคนเก่าเนี่ยมันลาออกไป
ค่ะคุณพ่อ อ๋อ
จะรับเองไว้ทำงานเนี่ยพอจะได้ไหมล่ะขับรถเป็นหรือเปล่า
ผมขับรถเป็นครับ
ขับเป็นใช่ไหม
ใช่
เออจะรับไว้เป็นคนขับรถที่บ้านข้า
โหดีเลยครับท่านถ้าผมเป็นคนขับรถเดี๋ยวผมจะสอนคุณหนูขับรถด้วย
จริงเหรอจ้าหญิงขับรถไม่เป็นจ้า
เออ
นี่
เออต้องสอน
ลักษณะนี้น่าจะไม่ถึงสองเดือน
ขับรถเป็นเลย
ท้อง
นะ โอ้โหไวจัง
คุณผู้ชาย หนูอยากเรียนค่ะ
ใคร
อยากเรียนขับรถบ้าง
ครูอย่างผมสอนได้ครั้งละคนครับ
โอ้ แม่นี่เลือกลูกค้าซะด้วย
สองคนคงไม่ไหวจริงๆ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะรีบไปที่วัดก่อนไอ้คนนี้มันเป็นคนงานใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวลูกหนูนะเจ้าขาคอยดูแลเขาด้วยเขาขาดเหลืออะไรก็พาเขาไปซื้อไปหานะลูกนะเดี๋ยวพ่อจะรีบไปวัด
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ท่านชื่ออะไรนะครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับท่าน เศรษฐีผมยังไม่รู้ชื่อท่านเลย
เศรษฐีทองคำ
เศรษฐีทองคำ
เออ
ไอ้แล้วไอ้ชุมชนเนี่ยมันคือหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้าน
ทุ่งลุยลาย
บ้านทุ่งลุยลายเออเขาถามมึง
มึงนี่พูดก็จะถามท่านเศรษฐี
ก็บอก
ไอ้นี่เป็นใครครับเนี่ยท่าน
ไอ้นี่เหรอเป็นเด็กแถวแถวบ้านนี่แหละ
อ๋อ
ครับ
เออ
เออสวัสดีครับ
นี่ไม่ไม่ถูกใจแต่มาเรียกตาแล้วครับ
เขาปากอย่างนี้เองเออ เอาฝากด้วยนะลูกนะเดี๋ยวพ่อรีบไปก่อนเขาฝากลูกสาวเขาด้วย
ได้ค่ะคุณพ่อ คุณพ่อ
โชค
เออ
คนสวย
ดีครับ
ไป
นะ
ท่าน ขอบคุณนะครับท่านนะ โอ้ยเป็นบุญแล้วคุณหนูชื่อคุณหนูอะไรนะครับ
เจ้าขาค่ะ
เจ้าขา หนูน่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้ว
เจ้าขาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ โดนไล่ออกจากบ้านมาเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าผม
แล้วเป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าถ้าเป็นคนดีจะโดนไล่ไหมล่ะ หยอกหยอก
เดี๋ยวมาทำงานบ้านเจ้าขานะ
เป็นคนดีแต่ว่าพี่นะก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ผมไม่สามารถบอกได้เขาก็ไล่ผมออกจากบ้านมาแหละ
อ๋อ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมาทำงานอยู่ที่บ้านเจ้าขานะจ๊ะ
เออคุณคุณเจ้าขาผมเนี่ยนะเกิดมาไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้เลยคุณสวยจังแล้วแล้วคุณเป็นถึงคุณหนูคุณมีแฟนยัง
เจ้าขายังไม่มีแฟนหรอกจ้า
ถ้าไม่มีแฟนผมก็ไม่มีแฟนเหมือนกันเลยเนาะ
จริงเหรอ
จีบได้ไหม
นี่เพิ่งจะเจอกันเมื่อกี้เอง จะจีบเลยเหรอจ๊ะ
เอาถ้าไม่จีบวันนี้ก็ไม่รู้จะจีบวันไหนแล้วนะ
ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ลองคบเด็กบ้านนอกอย่างผมสักหน่อยเป็นไรล่ะ
และฝากติดตามรายการใหม่หมดนี่ของพระเอกน้องเอสไว้ด้วยครับไวๆนี้ครับพี่น้อง
อ๋อโอเค กำลังยืนคิดเพลงอยู่ เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าก็ลืมบ้านเรา อย่าไปเพ้ออย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้า จะเสียใจ
ลมเย็นบ้านเราดีกว่าห้อง มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย จะแต่คนเปรียบหน้างูจะร้องไห้
ก่อน กลับมาเถิดตามไว้ ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา
หนุ่มๆเมืองกรุงไม้ มุ่งมาหลอ
แต่พี่
ก
บ้านนอกพี่เองไม่หลอกหรอกน้องเจนจ้า
พี่ หน้าใส แต่น้ำใจมันหนักค่า
กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไทยเอ้ยขอบคุณครับ
พี่จะให้เป็นนั้นเป็นเทพีของใคร อย่ามาหลอกให้ดีใจ
เจ้ากลับมาไลจะไปขอแต่ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณฝากติดตามผลงานเพลง
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วย
คนพบใจแล้วก็เพลงพ่อมดนะครับจากพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว
ครับ
พระเอกน้องเอสปรัชญาจากบ้านบัวหลวง
ครับ ครับ
หนุ่มๆเมืองกรุงไม้ มุ่งมาหลอ
แต่พี่บ้านนอกพี่เอ็ไม่หลอกหรอกน้องเจนจ้า
ก พี่ หน้าใส
ครับผม
แต่น้ำใจมันหนักค่า
กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนจนแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไทย
พี่จะให้เป็นนั้นเป็นเทพี ของใคร อย่ามาหลอกให้ด
ครับ
ีใจ
เจ้ากลับมาลายจะไปขอแต่ง
คุณหนู
ขอเวลานิดนึงครับ
คุณหนูไปก่อนเลยก็ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับรางวัลนะครับขอบคุณ
โอ้โห